สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ พบกับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันที่เกมชีวิตพิชิตเงินล้านค่ะ วันนี้เดินทางมาถึงวันที่ สิบหก แล้วนะคะ น่าจะ สิบหก แล้วเนาะ มา
ชีวิตดีดีชีวิตมีพลัง ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้ ต่อแต่นี้จะมีเรื่องดีใจ
สวัสดีค่ะ ใครมาแล้วนะคะทักทายได้เลยกดไลค์กดแชร์จ้ะ
ฉันเวอร์ชันใหม่ที่คิดใหญ่กว่าเดิม มาคิดดีๆ คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้ ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง ดูดคนดีๆ ดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆ มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล
มาค่ะ มาค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆของเราไปเป็นสะพานบุญร่วมกันกับโค้ชต่ายนะ ว่าวันนี้นะคะ จะรู้ได้อย่างไรนะคะ จะรู้ได้อย่างไรว่าเราเดินถูกทางนะคะ
มาคิดดีๆ คิดให้เป็นประจำ คิดบวกซ้ำๆท่องจำเอาไว้กฎแรงดึงดูดอับราฮัมฮิกสอนไว้ ต้องเอาไปใช้ให้ดูดเงินดูดทอง ดูดคนดีๆ ดูดคนมีศีลธรรม ต้องคิดพูดย้ำแต่คำที่ดีๆ มันค่อยฝึกจิตกล่าวขอบคุณสิ่งที่มี แล้วชีวิตนี้จะโชคดีตลอดกาล แล้วชีวิตนี้ จะโชคดีตลอดกาล
มาค่ะ โค้ชต่ายถ้าจะแชร์ไม่ได้นะคะ แชร์ไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโค้ชต่ายเข้าเรื่องให้กับพวกเราเลยนะคะ วันนี้ขอไลฟ์เร็วนะคะ ไลฟ์เร็วไปเร็วมาเร็วนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แชร์แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆของเรานะคะ ในที่นี้ได้นะคะ ความรู้ดีๆนะคะ จากประสบการณ์ผู้หญิงคนนี้ค่ะ โค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้าอดีตนะคะ เมื่อสามปีที่แล้วค่ะ เป็นผู้หญิงที่ติดลบนะต้องบอกแบบนี้นะคะ โค้ชต่ายเป็นผู้หญิงที่ติดลบมาก่อนนะคะ แล้วก็เริ่มนะคะ อธิษฐานจิตค่ะ อธิษฐานจิตนะคะ ขอนะคะ เปิดทางค่ะ ให้ตัวเองนะคะ มีลู่ทาง มีลู่ทางได้ทำมาหากินค่ะ มีลู่ทางที่ได้จะหาเงินมาปลดหนี้นะคะ และถามว่าในวันวันนั้นนะคะ สิ่งที่โค้ชต่ายได้มาก็คือได้นะคะ ใน ช่องทางที่เราจะเดินมาถึงโลกออนไลน์ทุกวันนี้ค่ะ ได้สามารถนะคะเสกสร้างธุรกิจตัวเองนะ จากที่ไม่มีทุนเลย บอกแบบนี้นะคะ จากที่ไม่มีทุนเลยจะเอาทุนมาจากไหน ตอนนั้นติดลบนะคะ ตอนนั้นติดลบมาก เกิดสภาวะเป็นเจ้าของธุรกิจมาเยอะค่ะ ทำธุรกิจออฟไลน์ค่ะ เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เป็นเจ้าของเปิดร้านขายส่งเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าแฟชั่นที่ใหญ่ที่สุดในตัวจังหวัด แต่นะคะ เมื่อเกิดวิกฤตในชีวิตขึ้นมานะคะ เศรษฐกิจไม่ได้เป็นดั่งใจค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่สร้างมานะคะ กลายเป็นแบบล้มชั่วข้ามคืน อ่า จากที่เคยมีรายได้นะคะ กลับไม่มีรายได้เลย จากที่เคยมีรายรับกลายเป็นมีแต่รายจ่าย เดือนละเป็นแสนนะคะ วันวันนั้นนะคะ ไม่รู้เลยว่าตัวเองอ่ะจะต้องทำอย่างไร ไม่รู้เลยว่าจะต้องไปจุดจุดไหนนะคะ มันเหมือนกับใครหลายๆคนนะคะ ที่เจอวิกฤตปัญหาตอนนี้เศรษฐกิจนะคะ ออฟไลน์ คนที่ค้าขายอยู่ทำงานอยู่นะคะ แล้วก็เกิดว่าเฮ้ยทำไมตอนนี้นะคะ เงินที่เราเคยได้มันหายไปมันหายไปมันหายไป จากที่เคยใช้จ่ายแบบคล่องมือกับทำไมตอนนี้มันถึงติดขัดนะคะนะ มันไม่ใช่หายไปไหนค่ะ เงินตอนนี้ไม่ได้หายไปไหนนะคะ แต่ว่าเงินย้ายฝั่งค่ะ เข้าใจไหมคะ เงินย้ายฝั่งค่ะ เงินย้ายทิศค่ะ เงินย้ายทิศมาอยู่ที่ไหนคะโค้ชต่าย เงินย้ายทิศมาอยู่บนโลกออนไลน์ค่ะ ตอนนั้นโค้ชต่ายนะคะ ไม่รู้เรื่องออนไลน์เลยด้วยซ้ำ ถามว่าสร้างเพจไหม สร้าง เพราะว่าอะไร ตอนที่โค้ชต่ายนะคะ เปิดร้านขายส่งนะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินะเปิดร้านขายส่งที่จังหวัดชัยภูมิตอนนั้นนะคะ ก็พอที่จะรู้เรื่องแนวทางธุรกิจนะคะ ว่าต่อไปภายภาคหน้านะคะ แต่ตอนนั้นเขาไม่ได้บอกว่านะคะ อ่า เร็วๆนะคะ แต่มันเป็น มันเป็นยุคใหม่ขึ้นมานะคะ โค้ชต่ายก็เริ่มสร้างเพจเลยนะคะ สร้างเพจเลยแต่ไม่ได้ แต่ว่าสร้างเพจไว้แค่อัพสินค้าเฉยๆนะคะ สร้างเพจอะไรคะโค้ชต่ายสร้างเพจขายส่งกระเป๋าแฟชั่นนะคะ ขายส่งกระเป๋ากระเป๋าแฟชั่นราคาถูก by ต่ายช็อป เพจนั้นโค้ชต่ายสร้างมาเมื่อ เมื่อก่อนที่จะมาทำออนไลน์หลายปีนะคะนะ เพราะว่าโค้ชต่ายเปิดขายส่งนะคะ แล้วก็เปิดแคตตาล็อกให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะ ทีนี้นะคะ พอโค้ชต่ายนะคะ เริ่มมาจริงจังค่ะ กับธุรกิจออนไลน์ ถามว่าตอนนั้น mindset ของเราวิธีคิดของเรามันยังมีอยู่ที่ออฟไลน์ เพราะโค้ชต่ายทำออฟไลน์มาก่อนนะคะ คือเรามีหน้าร้านมาก่อน ออฟไลน์คืออะไร ออฟไลน์คือการมีธุรกิจหน้าร้านนะคะนะ ออนไลน์คือการขายธุรกิจผ่านมือถือ คือไม่มีหน้าร้านนั่นเอง แต่นะคะ เราสามารถทำควบคู่กันได้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์ สำหรับใครนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สำหรับใครนะที่นะคะ มีหน้าร้านอยู่แล้วนะคะคุณเอาสินค้าของคุณขึ้นมาอยู่บนหน้าจอมือถือบนโลกออนไลน์คุณจะได้เปรียบนะคะมากกว่าใครหลายๆคนนะโค้ชต่ายบอกแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครนะคะวันนี้บอกว่าอยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมค่ะโค้ชต่ายอยากจะทำหาอาชีพเพิ่มอาชีพเสริมนะคะธุรกิจออนไลน์เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณจะต้องเปิดใจมองดูนะคะไม่ใช่ว่าคุณไปเสพนะคะไปไปเสพหรือว่าไปศึกษาสวัสดีคุณน้ำสายรุ้งนะคะ ไปเสพหรือไปศึกษาจากคนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จฟังให้ดีนะคะคุณเวลาที่คุณจะเสพข้อมูลคุณจะเสพเรื่องราวอะไรก็ตามที่คุณจะ กำลังเริ่มที่จะทำธุรกิจใหม่ๆคุณต้องฟังจากคนที่เขาทำจริงได้จริงประสบความสำเร็จจริงนะคะเขาออกมาบอกคุณอย่างโค้ชต่ายเนี่ยทำธุรกิจมาหลายสิ่งอย่างนะคะนะทำธุรกิจมาหลายสิ่งอย่างนะและ วันวันนี้เมื่อสามปีที่แล้วกระโดดเอาตัวเองขึ้นมาอยู่บนโลกออนไลน์นะคะนะเริ่มต้นจากไม่มีทุนนะคะมีกัลยาณมิตรนะคะเขาให้สินค้าไป เลขายนะคะไปเล่ขายไปเลขายไปเลให้เขาแล้วก็เริ่มเก็บกำไรนะคะเริ่มต่อยอดธุรกิจตัวเองขึ้นมานะแล้วก็ หลายคนนะคะถามว่าแล้ววันนี้จะรู้ได้ยังไงคะโค้ชต่ายว่าเราอ่ะกำลังเดินทางสู่เป้าหมายชีวิตเราจริงหรือเปล่าเพราะว่าหลายคนนะคะหลายคนงงกับตัวเองฟังให้ดีนะคือหลายคนงงกับตัวเองว่าวันนี้ฉันน่ะก็ทำมาหลายสิ่งอย่างแล้วนะทำงานประจำก็ทำขายของตอนเย็นเลิกงานฉันก็ขายเสาร์อาทิตย์ฉันก็ยังไปขายของอีกโค้ชต่ายเป็นหนึ่งคนที่เป็นแบบนั้นนะคะโค้ชต่ายเป็นหนึ่งคนเลยที่เป็นแบบนั้นนะคะเป็นคนที่ เขาบอกว่าอะไรได้เงินนะคะเราก็ทำไม่ขี้เกียจไม่เลือกงานนะคะอะไรที่มันทำแล้วได้เงินเราทำขอแต่ว่าให้ถูกนะคะให้ถูกต้องในศีลในธรรมไม่ไม่ไปคดโกงใครนะคะนะไม่ไม่ผิดกฎหมายอ่าอย่างนี้ไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครนะคะนะที่การหาเงินของเราคือไม่ผิดกฎหมายไม่ทำร้ายใครนะคะโค้ชต่ายก็ทำนะคะนะ ขายของตามตลาดนัดนะคะขายของอ่าตามถนนคนเดินขายของตามงานกาชาดนะคะเอ่อหลังเลิกงานหลังเลิกเรียนนะคะทำมาหมดนะทำมาทุกอย่างทีนี้นะคะหลายคนถามว่าแล้วจะรู้ได้อย่างไรคะโค้ชต่ายว่าวันนี้หนูจะจับสัญญาณตัวหนูเองได้อย่างไรอ่าเดี๋ยวโค้ชต่ายขออนุญาตแชร์ก่อนนะคะใครเข้ามาแล้วนะช่วยโค้ชต่ายแชร์ด้วยนะคะ
ค่ะพบกับ
อ่ะเมื่อกี้นะคะสัญญาณอินเทอร์เน็ตเขาไม่ให้แชร์นะคะคือเขาติดนิดนึงนะคะเดี๋ยวโค้ชต่ายขออนุญาตแชร์ก่อนใครที่เข้ามาแล้วช่วยโค้ชต่ายกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแบ่งปันออกไปค่ะเป็นสะพานบุญให้กับหลายๆคนหลายคนในวันนี้กำลังงงนะคะกำลังงงกับตัวเองนะ งงกับตัวเองสงสัยกับตัวเองว่าเออในวันวันนี้นะคะในยุคยุคนี้จะเดินหน้าอย่างไรนะคะหลายคนก็ส่องเพื่อนน่ะมาเยอะมากเลยแล้วบางคนก็ไปเสพอะไรรู้ไหมไปเสพเพื่อนที่เขาไม่ประสบความสำเร็จค่ะคุณขามันน่ากลัวมากๆแบบนี้เลยคือหลายคนนะคะก็ไปติดตามเพื่อนที่เขาขายออนไลน์เหมือนกันแต่ ผลลัพธ์คือเขาทำมาก่อนแล้วเขาไม่ประสบความสำเร็จ พอเขาไม่ประสบความสำเร็จแล้วทำอย่างไรคะกลัวสิคะกลัวไม่กล้าทำค่ะไม่เปิดใจค่ะไม่เชื่อค่ะและก็ ต้องบอกว่าปิดกั้นทางไหลของเงินของตัวเองเลยจริงๆโค้ชต่ายบอกทุกคนเลยนะคะว่ายุคนี้ยุค ห้าจี และปี สองพันยี่สิบ นี้ สองพันยี่สิบ ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาอาชีพบนโลกออนไลน์คุณจงเริ่มต้นซะคุณอย่าปล่อยให้โอกาสนี้มันลอยนวลไปอย่ารอให้มันช้ากว่านี้นะคะเดี๋ยวคนเขาจะเข้ามาเยอะก่อนตรงนี้ตอนนี้ยังพอได้อยู่นะคะยังพอได้อยู่มองหาเลยนะคะจะทำธุรกิจกับใครออนไลน์แม่ทีมคนไหนบริษัทอันไหนนะคะศึกษาก่อนนะคะศึกษาก่อนว่าเขาทำอย่างไรจิตตั้งต้นของเจ้าของบริษัทเป็นอย่างไรจิตตั้งต้นของแม่ทีมเป็นอย่างไรทำงานด้วยใจแบบไหนความโลภไหมสร้างคนไหมหรือเน้นการขายของนะคะคือต้องศึกษาก่อนถามคือศึกษาก่อนนะคะ ถามว่าวันนี้โค้ชต่ายมาพูดเพื่ออะไรอยากให้ทุกคนมาทำกับโค้ชต่ายไหมไม่จำเป็นนะคะไม่ต้องมาสมัครกับโค้ชต่ายก็ได้ คุณไปเลือกเอาเลยที่ชอบที่ชอบถูกจริตกับใครนะคะถูกจริตกับใครก็ไปทำกับคนนั้นนะคะของโค้ชต่ายนะคะขายเป็นกระเป๋าแฟชั่นตอนนี้มีตัวแทนจำหน่ายสองร้อยกว่าชีวิตแล้วขายกันแบบไหนโค้ชต่ายสอนในการที่เขาสร้างเพจค่ะหลายคนบอกว่าต้องออกมาไลฟ์สดสอนเหมือนโค้ชต่ายไหมอนาคตต้องมานะคะอนาคตต้องมาโค้ชต่ายไม่ได้ปิดกั้นให้ใครแบบแบบว่าไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เจริญเติบโตทุกคนต้องเจริญเติบโตค่ะแต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสิ่งแรกคุณต้องคุณจะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวคุณเองก่อนและคุณต้องสร้างผลลัพธ์เพื่อความเชื่อมั่นในตัวคุณเองก่อนถ้าวันนี้นะคะคุณเข้ามาสมัครตัวแทนจำหน่ายกับโค้ชต่ายแล้ว แล้วคุณบอกว่าคุณยังไม่มีผลลัพธ์เลยขายสินค้ายังไม่ได้สักชิ้นเลยแล้วจะให้ออกมาไลฟ์แสดงว่า มาไลฟ์บอกผู้คนว่าคุณขายออนไลน์กับโค้ชต่ายแล้วมีออเดอร์หนูทำไม่ได้โค้ชต่ายก็ให้คุณทำแบบนั้นไม่ได้นะคะมันเป็นการหลอกลวงผู้คนนะคะมันเป็นการหลอกลวงมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วพลังงานที่เขาออกมาไลฟ์ออกมาสอนออกมาพูดมันไม่ได้เป็นพลังงานจากความเชื่อข้างในสิ่งที่โค้ชต่ายทำค่ะโค้ชต่ายสอนนะคะให้เขาเรียนรู้วิธีการสร้างเพจค่ะและสอนวิธีการขายของบนโลกออนไลน์ควบคู่กับการสอนวิธีการปรับ จิตข้างในค่ะ วันวันนี้ค่ะ การที่เรามาขายของบนโลกออนไลน์อย่างเดียวอ่ะมันไม่ประสบความสำเร็จถ้าเราจะเอาแต่เทคนิค วันนี้เราต้องใช้พลังงานจิตเล่นจิตก็ต้องเล่นตัวในของเราออกมาสร้างค่ะ เอาพลังงานค่ะออกมาใช้ค่ะ ให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปค่ะ วันนี้ใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลเป็นการสร้างผลลัพธ์ค่ะ บวกกับเครื่องมือที่มีชื่อว่าธุรกิจออนไลน์ค่ะ หน้าร้านเราคือหน้าจอมือถือบนโลกออนไลน์ค่ะ เข้าใจไหมคะ สิ่งที่ทุกคนต้องทำนะคะ ในการที่เข้ามาเป็นตัวแทนจำหน่ายร้านต่ายช็อปคุณก็ต้องเข้าไปเรียนรู้พัฒนาทำแบบนี้ทุกคนค่ะ โค้ชต่ายไม่มีค่ะ ไม่มีบอกว่าคุณจะต้องซื้อโฆษณาก่อนนะ ไม่มีค่ะ คุณต้องเรียนก่อนค่ะ ขั้นตอนแรกคุณสมัครเข้ามาเปิดบิลเข้ามาคุณจะต้องเรียนรู้ค่ะอันนี้พูดเยอะไปไหมเนี่ยเออ <laughs> เอาไว้ไปสอน เอาไว้ไปสอนโค้ชต่ายสอนขายเนาะอ่ะตอนนี้นะคะ คุณฟังนะสิ่งที่คุณนะคะทำไมโค้ชต่ายต้องตีแผ่เรื่องราวนี้ให้ฟัง เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นหัวข้อนะคะที่ทำอย่างไร ฟังให้ดีนะทำอย่างไรคุณถึงจะรู้ว่าคุณมาถูกทางหรือไม่ถูกทาง สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำคือคุณจะต้องกลับมาถามที่ตัวคุณเองค่ะ การเลือกเริ่มต้นใหม่ในชีวิตมันไม่ได้มีบ่อยครั้ง ชีวิตของคนเราเวลามันหมุนไปมันเดินไปอยู่ตลอดเวลาสวัสดีพี่นุชค่ะนะคะเวลามันหมุนไปมันเดินไปอยู่ตลอดเวลา การเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ในในในวันวันนี้ในครั้งครั้งนี้คุณต้องตัดสินใจเลยว่าคุณจะประสบความสำเร็จ และ คุณต้องถามใจตัวคุณเองค่ะวันนี้คุณต้องมีสติแล้วโค้ชต่ายให้คุณทำเวิร์กช็อป จับอารมณ์ความรู้สึกของคุณทุกๆหนึ่งชั่วโมงไม่ใช่เวิร์กช็อปเล่นๆนะคะไม่ใช่เวิร์กช็อปเล่นๆนะเวิร์กช็อปนี้นะคะเวิร์กช็อปที่คนประสบความสำเร็จระดับโลกเขาทำเวิร์กช็อปนะคะที่คนเขาประสบความสำเร็จร้อยล้านหมื่นล้านแสนล้านพันล้านล้าน เขาทำ เขาถึงได้ผลลัพธ์นี่มันเป็นพื้นฐานที่คุณจะใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลในการที่จะเสกสร้างชีวิตของคุณใหม่ค่ะ ถ้าวันนี้โค้ชต่ายให้คุณทำเวิร์กช็อปนะคะหนึ่งชั่วโมงกับการที่คุณกลับมาเช็คตามดูตามรู้ความคิดคำพูดอารมณ์ความรู้สึกของตัวคุณเอง ว่าทุกๆหนึ่งชั่วโมงของคุณ อารมณ์ความคิดคำพูดของคุณมันส่งผลไปอยู่ที่ด้านไหน ด้านลบ ด้านติดลบ หรือด้านติดล้าน คุณเอาพลังงานส่วนไหน ไปคุณให้ความสำคัญแบบนี้นะคะคุณให้ความสำคัญกับพลังงานส่วนไหน ฟังให้ดีนะเวลาที่เจอเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆหลายคนบอกว่าวันนี้ตั้งเป้าหมายเดือนละล้านแล้วค่ะโค้ชต่ายแต่มันยังไม่ได้ ถึงเวลาสิ้นเดือนมาค่ะเจ้าหนี้ก็ต้องโทรทวงค่ะพ่อก็ต้องโทรขอเงินค่ะแม่ก็ต้องโทรขอเงินลูกก็ต้องโทรขอเงินเพราะอะไรก็เขาต้องกินต้องใช้ทุกเดือนและเราเลือกที่จะเป็น เลือกที่จะเป็นต้นเรือใหญ่ของครอบครัวเลือกที่จะเป็นต้นโพใหญ่ให้คนได้พึ่งพาอาศัยแล้ว เรา ก็ต้องฝึกใจตัวเราค่ะ ให้เป็นร่มเงาที่ให้แต่ละคนน่ะได้พักพิง เมื่อเกิดเหตุการณ์สถานการณ์เรื่องราวเดิมๆเข้ามา สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคุณจะต้องจับให้รู้ให้ได้ว่าเหตุการณ์เดิมมาอีกแล้ว ฉันคิดอย่างไรกับเหตุการณ์เหตุการณ์นี้ ฉันกลัวหรือเปล่า ฉันกังวลหรือเปล่า ฉันวิตกหรือเปล่าฉันเครียดหรือเปล่า แล้วฉันทำพฤติกรรมอย่างไร ที่ผ่านมาเวลาที่เงินไม่พอจ่ายต้องทำยังไงคะโทรปรึกษาเพื่อนโทรขอยืมเพื่อน เครียดนั่งร้องไห้ หรือ โทษตัวเองหรือนอย อันนี้ถามตัวคุณเองนะคะ ถามตัวคุณเองโค้ชต่ายบอกแล้วนะวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครเลยเกี่ยวกับใจตัวคุณเองล้วนๆและถ้าวันวันนี้โค้ชต่ายบอกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะปัจจุบันปัจจุบันเนี้ยมันส่งผลให้ชีวิตของคุณอ่ะมันเป็นแบบเนี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก และคุณอยากจะหลุดพ้นมันหรือเปล่าคะ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นมันสิ่งที่คุณจะต้องทำค่ะ คุณต้องกลับมามีสติค่ะและจับรู้ให้ได้สมองอารมณ์ความคิดคำพูดการกระทำมัน action ยังไงมันทำยังไงมันคิดยังไงมันกังวลยังไง เมื่อคุณจับรู้ว่าอ๋อพอเจ้าหนี้โทรมาสิ่งรู้แรกเลย กลัว อารมณ์แรกเลยกลัวไม่กล้ารับสายไม่กล้ารับสายโทรศัพท์โทรมาอีกแล้วทวงเงินกูแน่เลย สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรคะ กลัวใช่ไหม รู้ใจตัวเอง กลัวใช่ไหมถามใจตัวเองคุยกับตัวเองค่ะ ตายมึงกลัวใช่ไหม มึงกังวลใช่ไหม มึงกลัวใช่ป่ะ ทำไมต้องกลัว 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 ย้ำตัวเองค่ะ จิตมันจะตื่น จิตมันจะตื่นค่ะ แล้วมันก็จะกลับมา เฮ้ย กลัวทำไมอ่ะ ตอนนี้กำลังสร้างผลลัพธ์อ่ะ ตอนนี้กำลังมีรายได้เข้าอ่ะ เงินเข้าทุกทิศทางอ่ะ ตอนนี้มีลู่ทางแล้วอ่ะ เห็นไหมคะ แล้วมันก็จะเริ่มผลิตค่ะ สิ่งที่ดีป้อนป้อนป้อนเพื่อเป็นเหตุผลตัดกันทันที แต่หลายคนค่ะ ไม่สามารถจับได้ คุณไม่สามารถจับอารมณ์ได้ คุณไม่สามารถจับสติคุณได้ คุณไม่จะสามารถจับความรู้สึกของคุณได้ คุณจึงไม่สามารถควบคุมชีวิตคุณได้ คุณจึงไม่สามารถกำหนดชีวิตคุณได้ และคุณก็ปล่อยคลื่นพลังงานแบบนั้นไป ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า โอ๊ยกลัวอีกแล้วอะ โทรมาอีกแล้วอะ ทำยังไงดีอะ จะไปหาเงินที่ไหนอะ โอ๊ย เอาไงดีอะ เข้าใจไหมคะ มันจะส่งพลังงานแบบนี้ค่ะ มันจะส่งคลื่นแบบนี้ค่ะ และนี่ต้นเดือนเงินเดือนเข้ามา และต้องจ่ายหนี้ ต้องจ่ายค่าใช้จ่าย สภาวะใจเป็นยังไงคะ ต้องจ่ายอีกแล้วเหรอ เพิ่งได้เงินมานะ จะหมดอีกแล้วเหรอ โอ๊ย แล้วจะไปหาที่ไหนอีกเนี่ย มีใครเป็นอาการนี้บ้างไหมคะ ถ้าคุณยังส่งคลื่นพลังงานแบบนี้อยู่ เท่ากับว่า เดือนหน้า ปีหน้า ชีวิตของคุณก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ จงตื่นเถิดนาทุกคน จงตื่นค่ะ กลับมามีสติค่ะ และจับเขาให้รู้ค่ะ ใช้สติ เป็นนายเหนือความคิด เป็นนายเหนืออารมณ์ เป็นนายเหนือจิตของตัวเองค่ะ สิ่งที่คุณจะทำคือคุณต้องฝึกค่ะ วันนี้เวิร์กช็อปที่โค้ชต่ายให้ในเกมชีวิตพิชิตเงินล้าน คุณต้องฝึกค่ะ คุณต้องทำค่ะ ไม่มีใครทำแทนคุณได้ ชีวิตของคุณ กฎแห่งการกระทำหรือกฎแห่งกรรมค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน คุณต้องทำ คุณจะหวังให้สามีคุณทำให้เหรอ คุณจะหวังให้พ่อคุณทำให้เหรอ คุณจะหวังให้แม่คุณทำให้เหรอ คุณจะหวังให้ลูกคุณทำให้เหรอ ไม่มีใครคิดแทนใครได้ ในวันวันนั้นค่ะโค้ชต่ายก็เริ่มทำด้วยตัวของตัวเองค่ะ ไม่มีใครเห็นด้วย ไม่มีใครเห็นด้วย เราทำเฉพาะข้างในของเรา เราฝึกที่จิตของเรา ฝึกที่ตัวของเราคนเดียว เมื่อเราเปลี่ยนหนึ่งคน คนรอบข้างค่ะ เขาก็เริ่มเปลี่ยนตามเราค่ะ ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่ปลดล็อกผู้คนอีกหลายหลายดวงจิตนะคะโค้ชต่ายอธิษฐานนะคะ และอธิษฐานร่วมกับพ่อปู่นะคะพญานาคนะศรีสุโธเพราะว่าโค้ชต่ายนะคะ อธิษฐานร่วมและอธิษฐานแบ่งบุญนี้ ใครที่ได้รับนะคะ พลังบุญใครที่ได้รับสติปัญญา ใครที่ได้รับมหาปัญญานี้ตื่นรู้นะคะ ไปพร้อมๆกับโค้ชต่าย คุณแชร์ออกไปนะ และคุณอธิษฐานจิตนะคะ ร่วมบุญกับโค้ชต่ายเนาะนะคะ อธิษฐานให้พ่อปู่พญานาคนะคะ ท่านได้รับบุญกุศลนี้ไปพร้อมๆกับเรา และนะคะ คุณก็จะได้แต่สิ่งที่ดี ชีวิตคุณจะดีขึ้น ใครที่ติดขัดอะไรอยู่ การงาน การเงิน สุขภาพ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่แชร์อะไรนี้ออกไปนะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ การเงินไหลเข้ามาทุกทิศทางไม่ขาดสายเลยนะคะ มีสภาพคล่องนะคะ ทุกอย่างเลย ใครที่ติดขัดเรื่องการงานก็ขอให้ราบรื่นนะคะ และใครที่ติดขัดเรื่องสุขภาพอยู่ ก็ขอให้สุขภาพดีวันดีคืน ใครที่มีความสัมพันธ์ไม่ดีก็ขอให้กลับมามีดี ทุกทุกประการนะคะ สาธุ วันนี้โค้ชต่ายมาไลฟ์แบ่งบุญเป็นสะพานบุญให้กับพวกเรานะคะ ใครที่แชร์ไลฟ์นี้ออกไปถือว่าเป็นมหาบุญด้วยกัน และเจอกันใหม่กับโค้ชต่ายเข้าใจแม่ค้านะคะ สองทุ่มครึ่งกับเกมชีวิตพิชิตเงินล้านค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ